ธรรมบทแปลโดยพยัญชนะภาคที่หนึ่ง หน้าที่ สามสิบห้าถึงสามสิบเจ็ด เริ่มตั้งแต่โสกิรายสมาภควโตเป็นต้นไป ได้ยินว่าอันว่าพระติสสะผู้มีอายุนั้นเป็นโอรสแห่งพระเจ้าอาของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นบวชแล้วในการแห่งตนเป็นคนแก่ บริโภคอยู่ซึ่งลาภและสักการะอันเกิดขึ้นแล้วในพระพุทธศาสนา เป็นผู้มีสรีระอันอ้วน เป็น ด้วยทั้งจีวรทั้งหลายอันบุคคลทุบทั่วแล้วและทุบทั่วเฉพาะแล้ว นั่งอยู่ในศาลาเป็นที่บำรุงในท่ามกลางแห่งวิหารโดยมาก อันว่าภิกษุทั้งหลายผู้จรมา ผู้มาแล้วเพื่อต้องการแก่อันเฝ้าซึ่งพระตถาคตเจ้า ไปแล้วสู่สำนักของพระติสสะนั้นด้วยสำคัญว่า อันว่าพระเถระนั่น เป็นพระเถระผู้ใหญ่จักเป็นดังนี้ ย่อมถามโดยเอื้อเฟื้อซึ่งวัด ย่อมถามโดยเอื้อเฟื้อซึ่งกิจทั้งหลายมีการนวดซึ่งเท้าเป็นต้น อันว่าพระเถระนั้นเป็นผู้นิ่งย่อมเป็น ครั้งนั้นอันว่าภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งถามแล้วซึ่งพระเถระนั้นว่า อันว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มีพรรษาเท่าไรย่อมเป็นดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่า อันว่าพรรษาย่อมไม่มี อันว่าเราทั้งหลายเป็นผู้บวชแล้วในการแห่งตนเป็นคนแก่ย่อมเป็นดังนี้ อันพระเถระกล่าวแล้ว ดีดแล้วซึ่งนิ้วมือมีอันให้รู้ว่า แน่คนแก่ผู้อันบุคคลแนะนำได้โดยยากแล้วผู้มีอายุ อันว่าท่านย่อมไม่รู้ซึ่งประมาณของตน อันว่าท่านเห็นแล้วซึ่งพระเถระผู้แก่ทั้งหลายผู้มีประมาณเท่านี้ ย่อมไม่กระทำซึ่งวัดแม้สักว่าสามีจิกรรม ครั้นเมื่อวัดอันเราถามโดยเอื้อเฟื้ออยู่ อันว่าท่านเป็นผู้นิ่งย่อมเป็น อันว่าเหตุแม้สักว่าความรังเกียจย่อมไม่มีแก่ท่านดังนี้เป็นเหตุ อันว่าพระเถระนั้นยังความถือตัวว่าเป็นกษัตริย์ให้เกิดขึ้นแล้ว ถามแล้วว่า อันว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้มาแล้วสู่สำนักของใครย่อมเป็นดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าอันว่าเราทั้งหลายเป็นผู้มาแล้วสู่สำนักของพระศาสดาย่อมเป็นดังนี้อันภิกษุนั้นกล่าวแล้ว กล่าวแล้วว่า ก็อันว่าท่านทั้งหลายย่อมกำหนดซึ่งเราว่า อันว่าใครนั่นดังนี้ อันว่าเราจักตัดซึ่งรากเหง้าของท่านทั้งหลายนั่นเทียวดังนี้ ร้องไห้อยู่เป็นผู้มีทุกข์เป็นผู้มีใจอันโทษประทุษร้ายแล้วเป็นได้ไปแล้วสู่สำนักของพระศาสดา ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วซึ่งพระเถระนั้นว่า แน่ติสสะ อันว่าเธอเป็นผู้มีทุกข์เป็นผู้มีใจอันโทษประทุษร้ายแล้วเป็นผู้มีหน้าอันชุ่มแล้วด้วยน้ำตาเป็น ร้องไห้อยู่เป็นผู้มาแล้วย่อมเป็นเพราะเหตุอะไรหนอดังนี้ อันว่าภิกษุทั้งหลายแม้เหล่านั้นคิดแล้วว่า อันว่าภิกษุนั่น ไปแล้วพึงกระทำซึ่งความวุ่นวายอะไรอะไรดังนี้ ไปแล้วกับด้วยพระเถระนั้นนั่นเทียว ถวายบังคมแล้วซึ่งพระศาสดา นั่งแล้วณที่สุดแห่งหนึ่ง อันว่าพระเถระนั้นผู้อันพระศาสดา ตรัสถามแล้ว กราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้ย่อมด่าซึ่งข้าพระองค์ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า ก็อันว่าเธอเป็นผู้นั่งแล้วในที่ไหนย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระเถระกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์เป็นผู้นั่งแล้วในศาลาเป็นที่บำรุงในท่ามกลางแห่งวิหารย่อมเป็นดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า อันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้มาอยู่อันเธอเห็นแล้วหรือดังนี้ อันว่าพระเถระกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้มาอยู่ อันข้าพระองค์เห็นแล้วดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า อันว่าการต้อนรับอันเธอลุกขึ้นแล้วกระทำแล้วหรือดังนี้ อันว่าพระเถระกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าการต้อนรับอันข้าพระองค์ไม่กระทำแล้วดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า อันว่าการรับซึ่งบริขารของภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอันเธอถามโดยเอื้อเฟื้อแล้วหรือดังนี้ อันว่าพระเถระกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าการรับซึ่งบริขารอันข้าพระองค์ไม่ถามโดยเอื้อเฟื้อแล้วดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า อันว่าวัตรหรือหรือว่าอันว่าน้ำอันบุคคลพึงดื่มอันเธอถามโดยเอื้อเฟื้อแล้วหรือดังนี้ อันว่าพระเถระกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าวัตรหรือหรือว่า อันว่าน้ำอันบุคคลพึงดื่มอันข้าพระองค์ไม่ถามโดยเอื้อเฟื้อแล้วดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสถามแล้วว่า อันว่าการนวดซึ่งเท้าอันเธอนำไปเฉพาะแล้วซึ่งอาสนะกระทำแล้วหรือดังนี้ อันว่าพระเถระกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าการนวดซึ่งเท้าอันข้าพระองค์ไม่กระทำแล้วดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่า ดูก่อนติสสะอันว่าวัตรนั่นทั้งปวงอันเธอพึงกระทำแก่ภิกษุผู้แก่ทั้งหลาย อันว่าอันอันเธอผู้ไม่กระทำอยู่ซึ่งวัตรนั่น นั่งในท่ามกลางแห่งวิหารย่อมไม่ควร อันว่าโทษของเธอนั่นเทียว อันว่าเธอยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจงให้อดโทษดังนี้ อันว่าพระเถระกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นด่าแล้วซึ่งข้าพระองค์ อันว่าข้าพระองค์ยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจะให้อดโทษหามิได้ดังนี้ อันว่าพระศาสดาตรัสแล้วว่า ดูก่อนติสสะอันว่าเธออย่ากระทำแล้วอย่างนี้ อันว่าโทษของเธอนั่นเทียว อันว่าเธอยังภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นจงให้อดโทษดังนี้ อันว่าพระเถระกราบทูลแล้วว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าข้าพระองค์ยังภิกษุทั้งหลายจะให้อดโทษหามิได้ดังนี้ ครั้งนั้นอันว่าพระศาสดาครั้นเมื่อคำว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าพระเถระนั้นเป็นผู้ อันบุคคลพึงว่าได้โดยยากย่อมเป็นดังนี้ อันภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้ว ตรัสแล้วว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายอันว่าติสสะ เป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยยากย่อมเป็นในการนี้นั่นเทียวหาไม่ได้ อันว่าพระติสสะนั้นเป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยยากนั่นเทียวได้เป็นแล้ว แม้ในการก่อนดังนี้ ครั้นเมื่อคำว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอันว่าความที่แห่งพระเถระนั้นเป็นผู้อันบุคคลพึงว่าได้โดยยาก อันข้าพระองค์ทั้งหลายทราบแล้วในการนี้ก่อน อันว่าพระเถระนั้นกระทำแล้วซึ่งกรรมอะไรในการอันล่วงไปแล้วดังนี้อันภิกษุทั้งหลายกราบทูลแล้ว ตรัสแล้วว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายถ้าอย่างนั้นอันว่าเธอจงฟังดังนี้ทรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอันล่วงไปแล้ว